สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยน่าใช้หนึ่งคันนะครับ สมาชิกท่านใดกำลังเล็งหารถไว้ใช้งานนะครับ ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น สี่ ประตูนะครับ Nissan Frontier ปี สองพันสอง นะครับ ลองชมลองเช็คดูว่าจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับสำหรับคันนี้ผมให้เกณฑ์หนึ่งในพันนะครับ มาชมดูซิว่าทำไมเป็นเกณฑ์หนึ่งในพันนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สวยงามครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ แต่ในเล่มเนี่ยแจ้งสองชื่อนะครับ เนื่องจากว่า คุณน้าโอนให้หลานนะครับ แต่ว่ารับรองว่างามหยดย้อยแน่นอนนะครับ ใครที่สนใจหาไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ เรียกว่าหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ไมล์แท้นะครับประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆเดิมบางทุกจุดน็อตไม่ถอดฝาไม่แกะครับ ยางอะไหล่ยังไม่เคยแตะพื้นเลยครับ สีสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ สีรอบคันมีริ้วรอยบ้างนะครับ ตีไปว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครชอบทรงนี้แนวนี้นะครับ รับประกันว่างามและใหม่มากๆนะครับ แทบจะเป็นป้ายแดงนะครับ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลเมตรนี่แหละครับ ประมาณนี้เลย สวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ อยู่ที่เมืองทองธานีนะครับ ใครอยู่ใกล้ไปดูรถทดลองขับเจรจาต่อรองราคาดูเลยครับ สภาพสวยๆครับ ใครที่เน้นหาทรงนี้ก็เป็นแนวอเนกประสงค์นะครับ มีหลังคาอยู่ข้างบนก็มีที่วางของนะครับ ที่วางของบนหลังคาพร้อมนะครับใครชอบทรงนี้แนวนี้นะครับ สีดำก็ดุดีนะครับ เอาเป็นว่าถ้าชอบนะครับ ลองมาชมกันดูว่ารอบคันและภายในจะสวยถูกใจสมาชิกได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าหนึ่งในพันแน่นอนนะครับ หาไม่ได้แล้วครับ ไมล์ประมาณนี้ไม่มีแล้วครับ ลองชมลองส่องดูได้เลยครับ ดอกยางยังลึกใช้งานกันได้อีกนาน รอบคันสวยสมบูรณ์มีริ้วรอยบ้างนะครับ คนแก่ใช้นะครับสำหรับคันนี้โอนให้หลานนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้จอดเหมือนเดิมครับดูริ้วกระบะนะครับ มีแม็กไลเนอร์มาพร้อมนะครับ สวยๆ สมบูรณ์พร้อมใช้ครับ ไม่มีรอยครับ ไม่เคยทุกของหนักครับ จอดอย่างเดียวครับ เรียกว่าตั้งแต่ปี สองพันสอง มาจนปัจจุบันอยู่ในสภาพแบบนี้นะครับ ท่านชอบและสนใจหาเอาไว้ใช้งานหรือไม่ ลองคำนวณและเทียบสภาพดูได้เลยนะครับ ว่าคุ้มกับเม็ดเงินที่ท่านจะลงทุนหรือเปล่านะครับ ช่วงล่างนิ่งแน่นสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ รถใช้น้อย ยางยังไม่เคยแตะพื้นนะครับ แชสซีเนียนๆครับ ลองชมดูได้เลย สวยสมบูรณ์นะครับ สำหรับสมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ ถ้าท่านชอบและพร้อมจบจริงๆนะครับ ไปดูรถทดลองขับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราพร้อมจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยครับ ท่านสามารถตรวจสอบสภาพรถที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ สวยมากๆครับ คันนี้ต้องบอกเลย ภายในใหม่เอี่ยมครับ กว้างขวางนั่งสบายนะครับ ขึ้นลงสะดวกครับ เพราะว่าเป็นสี่ประตูนะครับ ใครที่เน้นหาไว้ใช้งานนะครับ เดินทางใกล้ไกล อำนวยความสะดวกก็คันนี้จัดได้ครับไปกันได้ทั้งบ้านเลยครับลองชมลองส่องดูได้ครับสวยๆเบาะแน่นๆนะครับ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลเมตรนี่ลองคำนวณปีนึงวิ่งกี่พันหรือกี่ร้อยโลครับเอาไว้ใช้งานได้เลยนะครับสภาพสมบูรณ์แบบนี้หาไม่ได้แล้วนะครับขอตั้งให้อยู่หนึ่งในพันเลยครับคงหาไม่ได้อีกแล้วแล้วหาเองยากแน่นอนนะครับสวยสมบูรณ์ทุกจุดนะครับเครื่อง สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับลองชมดูได้เดี๋ยวไปดูซิว่าห้องเครื่องอ่ะจะงามได้ขนาดไหนนะครับตอนนี้เช็คสภาพรอบนอกและภายในดูก่อนนะครับว่าถูกใจถูกตาหรือเปล่าครับภาพจัดมาเต็มๆนะครับแทบจะซื้อได้เลยโดยที่ไม่ต้องดูครับสำหรับคันนี้ผมการันตีว่ารถถึงบ้านท่านแน่นอนนะครับถ้าใครชอบพร้อมให้เราจัดส่งนะครับรับประกันได้เลยสภาพสวยๆครับเบาะเป็นแบบมีรูระบายอากาศนะครับนี่ครับสภาพภายในกว้างๆขึ้นลงสะดวกสบายระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับถือว่าสมบูรณ์และสวยมากๆครับลองชมดูก่อนได้ใครพร้อมจบจริงๆโทรเจรจาสอบถามนะครับและอยู่ใกล้ดูรถได้เลยนะครับพรุ่งนี้สวยสมบูรณ์นะครับห้ามตัดสินใจช้านะครับจอดไม่นานแน่นอนลองเช็คลองคำนวณดูนะครับ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลเมตรนี่น้องๆป้ายแดงเลยครับสวยสมบูรณ์ในราคาแบบนี้รีโมทนะครับกุญแจครบทุกจุดนะครับเรียกว่าใครชอบนะครับอย่าพลาดอย่าช้ารีบตัดสินใจได้เลยขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับหวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจสมาชิกไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่เล็งกระบะสี่ประตูนะครับอาจจะไม่ต้องซื้อถึง สองสาม แสนหรือไม่ต้องซื้อถึง ห้าหก แสนก็ได้นะครับในงบ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทท่านได้ใช้ครบเครื่องสมบูรณ์เหมือนกันครับลองชมดูได้นะครับสนใจจริงๆอย่าลืมเข้าไปศึกษาหาข้อมูลใน YouTube ก็ได้นะครับมีคนรีวิวนะครับใน Frontier Club ก็ได้นะครับสวยสมบูรณ์นะครับหาไว้ใช้งานในราคาแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะครับต้องบอกเลยขอแจ้งสมาชิกไปเลยว่าคันนี้สุดจัดเลยครับผมการันตีว่ารถสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆครับหนึ่งน้องคนนี้ไว้ใจได้ครับเขาคัดรถสวยรถดีรถเทิร์นห้างมาตลอดนะครับต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับและน้องคนนี้ก็คัดรถเนียนดูแลสภาพก่อนให้ขายอยู่แล้วครับเอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและสนใจนะครับคันนี้สวยมากๆครับผมลองชมดูได้นะครับสวยเนียนทุกจุดอาร์คอยู่ครบนะครับและถ้าใครกำลังชมมาถึงตอนนี้แสดงว่าชอบและสนใจพร้อมที่อยากได้คันนี้แน่นอนฉะนั้นดูจบโทรและสอบถามกันได้เลยนะครับขอส่วนลดได้เลยขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามคันนี้สวยจัดประหลัดบอกครับลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดได้เลยครับสมบูรณ์มากๆน็อตไม่ถอดฝาไม่แกะเรียกว่าใครที่หาไว้ใช้งานนะครับสุดจัดเลยครับลองชมดูก่อนได้ว่าโกหกหรือเปล่านะครับรับประกันว่ารถสวยจริงครับคันนี้สภาพสมบูรณ์เนียนๆครับหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักไม่ตัดไม่ต่อครับหาไว้ใช้งานสุดจะคุ้มครับถ้าชอบถ้าใช่เน้นโทรเจรจาสอบถามไปดูรถทดลองขับได้เลยนะครับสวยมากๆฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสมาชิกลองชมและตัดสินใจดูได้เลยว่าเหมาะกับความต้องการของท่านหรือไม่ตอบโจทย์กับความต้องการใช้งานหรือไม่ถ้าใช่ถ้าชอบนะครับโทรเจรจาไปดูรถทดลองขับได้เลยครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้พี่น้องได้รถสวยๆไปใช้กันนะครับสวัสดีครับ